งานที่สอง นักเรียนคะ คุณครูจะให้ ความรู้ใบงานที่สองก่อนนะลูกเนาะ เรื่องความสำคัญนะคะ เรื่องความสำคัญคือการพัฒนาชุมชน ประกอบไปด้วยสองประเภทก็คือการพัฒนาวัตถุ การพัฒนาวัตถุก็คือการสร้างโบราณสถานวัดวาอารามต่างๆนะคะ และการพัฒนาจิตใจ ก็คือการขัดเกลาให้จิตใจน่ะของเรานะให้บริสุทธิ์ แม้ว่าจะเกี่ยวข้องไม่มากกับทางพระพุทธศาสนา แต่พระพุทธศาสนาเนี่ย ก็มีส่วนร่วมไม่น้อย เช่น พระพุทธเจ้าทรงตั้งพระสงฆ์ขึ้น ซึ่งคณะสงฆ์ที่มารวมตัวกันก็กลายเป็นชุมชนสงฆ์ซึ่งมีหน้าที่ในการนำหลักธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไปปฏิบัติ อันจะนำมา ซึ่งความสงบสุขของสังคมนะคะ ต่อไปในปัจจุบันโลกของเรานะมีกฎระเบียบ ซึ่งระเบียบหมายถึง กฎหมายข้อบังคับจารีตประเพณี หากสังคมไม่มีระเบียบก็จะเกิดการทะเลาะวิวาท มีความวุ่นวาย นอกจากนี้กฎหมายก็เป็นการคุ้มครองชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินของเราอีกด้วยนะคะ กฎหมายก็เช่นอายุ เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี ซึ่งไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือ หากผู้ขายและผู้ซื้อ ขายก็จะถูกลงโทษตามกฎหมายนะคะ นักเรียนก็จะต้อง รู้ด้วยนะลูกเรื่องกฎหมาย นะบางทีเราเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ นะเราจะต้องเรียนรู้ไปด้วยนะคะนักเรียนจะต้องจำด้วยนะลูก นะบางทีของอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยทำให้เราเนี่ย เสียนะลูกเนาะ เราก็จะต้อง ถูกลงโทษนะคะ นักเรียนมาดูใบงานที่สองกันนะคะ มาเปิดใบงานที่สองนะลูกนักเรียนดูเห็นหรือยัง เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง เอกลักษณ์ของสังคมไทยอันเนื่องมาจากพระพุทธศาสนาได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนว่าได้แก่อะไรบ้างลูก นะคะ นะนักเรียนไม่เข้าใจอย่างไรถามคุณครูได้นะลูกเดี๋ยวก็ตอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะครูได้อธิบาย ใบความรู้ไปให้บ้างแล้วนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง มีความเมตตากรุณา เอกลักษณ์ของสังคมไทยน่ะก็จะมีความเมตตากรุณา คนไทยเป็นคนขี้สงสาร เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ข้อที่2ความเป็นคนใจกว้างไม่เห็นแก่ตัว นะคะเอกลักษณ์ของคนไทยนะ ข้อที่3ความเป็นคนไม่ยึดมั่น เกินไปรู้จักวางและปลง นะ นักเรียนจะต้องเป็นคนไม่ยึดมั่น จนเกินไปรู้จักวางและปลงนะลูกเนาะ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2คำถามบอกว่า มรดกของพระพุทธศาสนาต่อสังคมไทยเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง มรดกก็คือ ทางรูปธรรมเช่น โบราณวัตถุโบราณสถานวัดวาอาราม จิตรกรรมฝาผนัง อันนี้คือมรดก ทางรูปธรรมนะลูกเนาะ ต่อไปมรดกทางนามธรรมเช่น ใจบุญสุนทาน อย่างเช่นนักเรียนได้ทำบุญ นะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารี กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ นะคะ อันนี้คือมรดกของพระพุทธศาสนาต่อสังคมไทยนะลูก ต่อไปข้อที่3พระพุทธศาสนามีส่วนสำคัญในการพัฒนาชุมชนด้วยด้านวัตถุอย่างไรบ้าง จงอธิบายพร้อมยกตัวอย่างประกอบ นะคะนักเรียนตอบไปพร้อมครูเลยเนาะ ข้อที่3ก็บอกว่าในการพัฒนาชุมชนด้านวัตถุ เป็นการสร้างวัตถุขึ้นมา เพื่อกราบไหว้ และยึดเหนี่ยวจิตใจ นะซึ่งพระองค์อาจมิได้ลงมือทำเองแต่เป็นผู้ริเริ่ม หรือเป็นผู้นำเช่นพระพยอม วัดสวนแก้ว สร้างโรงงานปรับปรุงของเก่าให้เป็นของใหม่มาใช้ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่4ข้อที่4พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความสำคัญในการพัฒนาชุมชนในด้านจิตใจอย่างไรและส่งผลดีในเรื่องใดบ้าง นะข้อที่4คำถามบอกว่า ทวนอีกครั้งหนึ่งพระพุทธศาสนามีความสำคัญในการพัฒนาชุมชนในด้านจิตใจอย่างไร และส่งผลดีในเรื่องใดบ้าง ในเรื่องคือด้านความมีวินัย ความสามัคคีความซื่อสัตย์ไม่เห็นแก่ตัวขยันหมั่นเพียร ส่งผลดีก็คือ ทุกคนเนี่ยจะอยู่ในความไม่ประมาท ไม่เพลิดเพลิน ไปในสิ่ง ยั่วยุทั้งหลาย นะคะจะไม่หลงผิด นะคะจะไม่เพลิดเพลินในทางที่ไม่ดีนะคะนักเรียน ไม่ประมาทด้วยนะคะ ต้องมีสติ ต่อไปข้อที่ 5 คำถามบอกว่าพระพุทธศาสนามีส่วนสำคัญในการจัดระเบียบสังคมอย่างไรบ้าง นะอย่างไรบ้างก็คือทำให้ไม่ละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน อยู่อย่างสงบสุข ไม่ทำร้ายหรือฆ่ากัน ซึ่งปัจจุบันก็มีกฎระเบียบให้ปฏิบัติตามสิ่งสังคมนำมาใช้คือ การลงโทษเช่น ปรับจำคุก ถ้ามีการลงโทษ คนก็จะกลัวและไม่กระทำผิด นะคะ ก็จะไม่กระทำผิดในสิ่งที่ชั่วร้าย นะคะ โอเค